สวัสดีค่ะ และคำปินว่าสิแคะนอ ทั้งนอทั้งไหลของแบ็กเมจินะจ๊ะ ใหญ่หลายมึงดู ได้ตั้งหลายนอพุ่นอ่ะ เป็นสิบสิบนอพุ่นได้ในคันแคะนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ11 12 13 14 15 16เตรียมไว้เลย16กระถาง เพราะว่ามี16นอ แบ็กลันเนอร์พร้อม แบ็กเมจิมีสองกระถาง แบ็กเมจิมีสองกระถาง อันนี้ลันเนอร์ เตรียมไว้แล้วเด้ค่ะ แต่ว่าของยังบ่ทันจะแคะ อันนี้แบ็คโคลอน แบ็คโคลอนจะหากระถางใหญ่ลงอยู่ใบเห็นบ่ มันเหลื่อมเงางามคือหยังเนี่ย สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนนาเขาเหลื่อม นี่ค่ะ เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้ถ้าลงแบ็คเมจิ อันซุ่มเนี่ยมาเฮ็ดแม่พันธุ์นี่นะ เนี่ยมาเฮ็ดแม่พันธุ์หากหลายๆแล้วค่อยเสาลงกะละมังใหญ่ แม่พันธุ์เด้อนี่เด้อ แช่น้ำไว้แล้วดินเหนียวนะ นี่ถ้าแยกบอนแบ็คเมจิ ลูกเต็มเลย เพิ่งเข้าๆไปแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีกทีค่ะ เตรียมดินเตรียมหยังกัน จะได้แค่นอแค่ไหลเขาไปซ้ำใส่นั่นไว้เขาจะได้ออกหากเร็วๆจ้ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำจ้า จะได้ชมคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆจ้ะ